หลังจากที่รอมานานตอนนี้สต็อกเข้าแล้วนะครับ กับเจ้า Orion 1400 Rooftop Tent เคสอลูมิเนียมจาก Ironman 4x4 เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวสั้นๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ทราบเนี่ยว่าฟังก์ชันที่มันจัดเต็มนะครับ กับราคาสุดคุ้มเนี่ย จะเจ๋งขนาดไหน เริ่มกันที่ภายนอกสิ่งที่เพื่อนๆมองไปแล้วสะดุดตาเป็นสิ่งแรกเลยนั้นก็คือแผง MOLLE plate จำนวน 2 แผง ซึ่งมีไว้เพื่อยึดอุปกรณ์ต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นโซลาร์เซลล์แผ่น Recovery Board พลั่วหรือกล่องสัมภาระอื่นๆได้ ชุดบานพับที่มีความแข็งแรง และเป็นการ์ดป้องกันมุมเต็นท์ลดความเสียหายเผื่อเวลาเราขับไปชนอะไรเข้าครับ เรามากางเต็นท์กันครับ บันไดจะเป็นแบบพับ telescopic รับโหลดได้ 150 กิโลกรัมพอเรากางออกแล้วเราจะพบกับประตูหน้าต่างซ้ายขวา โดยเราสามารถดีไซน์ได้ครับว่าเราจะขึ้นลงจากทางด้านข้างหรือประตูกลาง เปิดมาครั้งแรกเราจะเจอกับกระเป๋าเก็บรองเท้าและสัมภาระที่มีมาให้ถึง 2 ใบ โดยเราจะมาติดตั้งกับรางซีที่มีอยู่รอบตัวเต็นท์ โดยเพื่อนๆสามารถดีไซน์ได้เลยครับว่าจะเอาไว้ตรงจุดไหน Dimension ของ Orion 1400 จะอยู่ที่ 2,300 คูณ 1,400 สูง 195 มิลลิเมตร ส่วนตอนกลางนะครับจะสูงอยู่ที่ 1,630 มิลลิเมตร น้ำหนักจะอยู่ที่ 92 กิโลกรัม รวมน้ำหนักของบันไดและ MOLLE plate แล้วครับ ตัวฟูกนอนจะเป็นแบบโฟมหนาแน่นสูงขนาด 2,163 คูณ 1,263 มิลลิเมตร หนา 50 มิลลิเมตร ยังไม่รวมเสื่อระบายความชื้น 3 มิติหนา 10 มิลลิเมตร นอนได้ 2 คนสบายๆ เข้าเต็นท์มาเราจะเจอกับแผง organize และตะขอเกี่ยวที่เอาไว้จัดเก็บสารพัดสิ่งของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่ม โทรศัพท์มือถือ ไฟฉาย power bank และที่สำคัญ เราสามารถดีไซน์ตำแหน่งได้ด้วยตัวเองง่ายๆ แค่ลอกแล้วแปะใหม่แบบนี้ครับ ใครไม่มีไฟฉายก็ไม่เป็นไรครับ ภายในเต็นท์จะมีแถบไฟส่องสว่างแบบ dimming LED ที่ปรับเพิ่มหรือหรี่แสงได้ และยังให้โทนสีถึง 3 สีด้วยกัน ซึ่งลอกแปะย้ายตำแหน่งได้เช่นกันครับสำหรับราคาค่าตัวของ Orion 1400 หลังนี้นะครับ ที่ทั้งเท่ทนทาน แข็งแรง กางเก็บง่าย ฟังก์ชันเพียบขนาดนี้ ราคาเพียงแค่ 45,500 บาทเท่านั้นครับ ติดก่อนเที่ยวก่อนรีบเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของกันได้ที่ Ironman 4x4 Thailand ถนนศรีนครินทร์ 60 หรือตัวแทนจำหน่าย Ironman 4x4 ทั่วประเทศครับ